สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ ไปอ่าผ่ากระบอกแล้วทำสวนครัวแล้ววันนี้ก็มาเจอคางคกนะคะ เจอคางคกแล้วก็จะขอหวยกับคางคกนะคะ นี่นะคะ เจ้าชาบูก็นอนเฝ้าอยู่ปชาบูเอ้ย นี่ ขอหวยกับคางคกก่อนนะ นี่นะคะอ้าวจะขอหวยกับคางคกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ คางคกตัวนี้ออกเป็นสีดำเนาะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสิ ขอหวยก่อน อ้าว งั้น ขอหวยก่อนนะ อย่าเพิ่งไปเด้อ อ้าว หวยตัวไหน ทุกท่านคะ อ้าว ดูสิคะ ว่าตัวไหน เดี๋ยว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 ขอหวยก่อน ให้หวยก่อนค่อยไป อ้าว คูณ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 ยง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 อ้าว ตัวนี้ไม่ออกออกนะอาจารย์เนาะ นี่
อืม
ทำไมไม่ออกออกตัวก่อนออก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 ตัวนี้ไม่ออกออกเลย อ่ะ บอกหวยให้หน่อย
จ้าลูกชิ้น
ตัวไหน
เอ้า
อุ้ย นี่ อ้าวนะจ๊ะเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็น
อ๋อ นี่นะนะจ๊ะนะ นี่
อืม
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าตัวไหนคะ โอ้ ขอทุกงวดเลยนะคะ งวดไหนเนาะจะให้ตัวเด็ดๆเนาะ เจ้าคางคกแสนรู้เอ้ย งวดไหนจะได้ตัวเด็ดๆจังๆสักทีเนาะ อ้าว ตัวไหนเนาะทุกคนคะ ดูสิคะว่าท้องคางคกเป็นตัวไหนนะคะ อ้าว เหมือน นี่นะคะ
อืม
อ่ะ
มันอยากไปอ่ะ
อ่า มันจะไป ไหน ก็ไปสิ ให้หวยก่อนค่อยไป ให้หวยก่อนค่อยไป นี่ เต็ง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 ตะเต็งเต็งเต็งตะเต็งเต็งตะเต็งเต็งเต็งตะเต็งเต็งอ้าวหวยตัวไหนหวยตัวไหน บอกหวยถูกจะได้ไป บอกหวยก่อนจะได้ไป บอกหวยก่อนจะได้ไป อ้าวบอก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 มาสิ อ้าวเดี๋ยวบอกบอกอ้าว บอกหวยก่อน อ๋อ เหมือนที่เราไอ้เนาะ อ้าวอย่างนี้ก็นะคะ ก็ดูไว้นะคะ ดูว่าตาใครตามันนะคะ แต่ย่าหนิงก็ดูเป็น อืม
ไม่ไปอ่ะมันเยี่ยว
นี่เนาะอ๋อ
เปล่า
ดูเป็นเหมือนตัวไหนวะ ถ้าถ้าดูไม่ผิดนะ แต่เราก็วิจารณญาณดูนะคะ ค่ะ วิจารณญาณดูเอาว่า ตัวไหน แต่ย่าหนิงเห็นเป็น
อืม
เป็นเหมือนกับสามห้าเนาะ เห็นเห็นเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะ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  ถูกหรือไม่ถูกบอกก่อนบอกก่อนบอกหวยก่อนแล้วค่อยไป บอกหวยก่อนแล้วค่อยไป บอกหวยสิตัวไหนเอ่ย นี่
จะหิวข้าว
หิวข้าวเลยจะทอดเนื้อให้กิน
อืม
นี่ ตัวไหนเอ่ย อ้าวบอกหวยแล้วค่อยไป บอกหวยแล้วก็ไป บอกหวยแล้วก็ไปจ้ะหนึ่งสองสาม อ่า โอ้ อ่า นี่นะ เหมือนห้าสาม เนาะ
ไปอ่ะ
เหมือนห้าสามแต่เราก็พิ อ่า พิจารณาญาณเอานะคะค่ะ เหมือนเหมือนเลขห้าสามเนาะ ค่ะแต่นี่ก็ คิดก่อนนะคะค่ะ มันก็ความเชื่อคือ ไม่ใช่สิ่งแน่นอนเนาะค่ะ ก็ เชื่อหน่อยไม่เชื่อหน่อยนี่เลยเนาะ เล่นกันไปเล่นๆนะคะ คุยกันไปเล่นๆดูกันไปเล่นๆคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หนิงด้วยนะคะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ